สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมขอแสดงความยินดีนะครับการซื้อบัตรกำนัลของคุณเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับได้รับจำนวนเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับเงินรางวัล หนึ่งร้อย บาทเข้าบัญชี TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงเลยนะครับใครสนใจที่อยากจะทำเงินฟรี TrueMoney Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตการรับเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับหนึ่งร้อย บาทเข้าบัญชี TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงเพียงแค่เรานะครับผมกรอกเบอร์ Wallet เนี่ยก็สามารถรับเงินเข้า Wallet ได้ทันทีนะครับโดยที่เราไม่ต้องรอนานเลยนะครับใครสนใจที่อยากจะทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับก็สามารถทำได้เลยทั้ง Android และก็ iOS นะครับส่วนใครที่สนใจนะครับก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับวิธีการสมัครก็จะอยู่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนใครนะครับที่ไม่ต้องการกดลิงก์ดาวน์โหลดจากลิงก์แนะนำนะครับเราก็สามารถมาพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งได้ด้วยตัวคุณเองเลยนะครับในส่วนของ Google Play Store หรือว่า App Store ในส่วนของ iOS นะครับอันนี้ผมใช้ Android เนาะเราก็เข้ามานะครับแล้วเราก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ผมใช้นะครับผมเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ตรงคอมเมนต์นะครับสามารถกดดาวน์โหลดกันได้เลยวิธีการสมัครนะครับจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับโอเคนะครับเมื่อเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถเข้าทำเงินในส่วนของตัวแอปได้เลยเนาะตรงนี้เนี่ยเป็นยอดเงินรางวัลที่ผมได้ทำการแลกไว้ในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับจำนวนเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับทางแอปเนี่ยก็ทำการตรวจสอบยอดเงินเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสอนการเติมเงินก่อนเลยแล้วกันเนาะว่าวิธีการเติมเงินเข้า TrueMoney Wallet หลังจากที่เราทำการแลกเงินรางวัลเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะต้องทำการเติมแบบไหนอย่างไรนะครับในส่วนของเมนูนะครับให้เรากดมาที่เมนูที่สองก่อนเลยนะครับเพื่อที่จะเช็คประวัติการแลกเงินของเราเนาะโดยทำการกดไปที่ประวัติการซื้อตรงนี้เลยตัวนี้นะครับผมได้ทำการแลกไว้นะครับตั้งแต่วันที่สี่เดือนแปดนะครับผมจำนวนหนึ่งร้อยบาทไปยังบัญชี TrueMoney Wallet นะครับความสำเร็จขึ้นตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็คือเขาได้แจ้งเราเรียบร้อยแล้วว่าทางการตรวจสอบเนี่ยได้อนุมัติยอดเงินที่เราทำการแลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเข้าตรวจสอบเช็คในส่วนของอีเมลตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าการถอนเงินเนี่ยเขาจะให้เรากรอกในส่วนของอีเมลในการรับเงินเราก็เข้าไปในอีเมลของเราได้เลยโอเคนะครับก็อยู่ในส่วนของอีเมลเป็นที่เรียบร้อยนะครับวิธีการเช็คว่าอีเมลไหนคือของแอป Kokobot นะครับก็คือให้เราดูตรงนี้นะคือตัวนี้เลยนะครับก็ให้เรากดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมันก็จะมีในส่วนของลิงก์โค้ดนะครับในส่วนของ TrueMoney Wallet ที่เราจะใช้ในการเติมเงินเข้าบัญชี TrueMoney Wallet นะครับก็กดเข้าไปตรงนี้ได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับให้เราทำการกดเปิดผ่านตัว Google ขึ้นมาพอเราเปิดมาแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเติมเงินนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับโดยการกดคำว่าเติมเงินนะครับในการเติมเงินนะครับอย่าเติมในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าของทุกวันเลยนะครับก็ให้เราเติมก่อนเวลาเที่ยงคืนหรือว่าหลังจากหกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับถ้าหากว่าเราเติมในช่วงเวลาที่เขา ไม่ให้เติมเนี่ยเงินก็จะไม่เข้าที่ TrueMoney Wallet นะครับแนะนำอย่าเติมในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้านะให้เราเติมก่อนเที่ยงคืนหรือว่าหลังหกโมงเป็นต้นไปนะครับก็กดเติมเงินนะครับจากนั้นเนี่ยก็ใส่หมายเลขบัญชี TrueMoney Wallet ลงไปในทั้งสองช่องนี้ได้เลยนะครับคุณจะใช้เบอร์ Wallet ของใครก็ได้ในการรับเงินนะครับผมอย่ากรอกของผมและกันเนาะเดี๋ยวคุณจะไม่ได้รับเงินนะครับสำหรับเบอร์ Wallet นะครับก็ไปสมัครบัญชี TrueMoney Wallet ให้เรียบร้อยนะครับได้ทำการเติมเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยเติมปุ๊บเงินจะเข้า TrueMoney Wallet แบบทันทีเลยนะครับก็เมื่อกี้เติมไปเนาะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับผมในวันที่เจ็ดสิงหาคมนะครับวันจันทร์นะตามชื่อแล้วก็ปฏิทินด้านบนนะครับที่ผมมีให้ดูในหน้าจอนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเติมไปเมื่อกี้ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเติมปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับแต่ถ้าเราไม่ชัวร์เราก็กด refresh ตรงนี้ดูได้นะครับผมปุ่มเติมเงินเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับแล้วก็จะได้รับเงินทันทีนะครับถ้าหากว่าเราเติมไปแล้วนะครับภายในระยะเวลานะครับหนึ่งวันแล้วเงินยังไม่เข้าเนี่ยเราสามารถติดต่อสอบถามได้นะเมื่อกี้มันจะมีข้อความที่เป็นสีเหลืองตรงนี้เนี่ยเราสามารถติดต่อสอบถามได้หรือว่าจะดูตรงนี้ก็ได้นะมันจะมีฝ่าย support ดูแลลูกค้าอยู่เราสามารถติดต่อสอบถามผ่านทางอีเมลได้เลยนะครับต่อมานะครับเรากลับมาดูในส่วนของการทำเงินในตัวแอปนะครับผมสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งดาวน์โหลดเล่นครั้งแรกในส่วนของตัวแอปนี้นะส่วนคนที่เล่นแอปนี้อยู่แล้วนะครับผมยังเล่นแอปอยู่เนี่ยก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่เชิญเพื่อนเนี่ยก็สามารถทำการถอนเงินได้เหมือนเดิมนะครับตัวแอปนะครับผมต้องบอกก่อนว่าเป็นแอปเล่นฟรีนะครับดาวน์โหลดฟรีสมัครฟรีในส่วนของตัวแอปนะครับไม่ใช่การเล่นการพนันหรือว่าการเล่นเกมแอปนี้จะเป็นการทำเงินจากการตอบคำถามแบบสำรวจออนไลน์นะครับเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนน แล้วก็นำคะแนนเนี่ยไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็ทางแอปนะครับผมไม่มีระบบของการเติมเงินในการใช้งานหรือว่าเรียกเก็บเงินแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการใช้งานคือฟรีนะครับผมย้ำว่าทำฟรีนะต่อมานะครับในส่วนของเมนูนะครับจะมีอยู่ที่ด้านบนสามเมนูเท่านั้นนะครับเมนูที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของระบบการแนะนำหรือว่าทำการเชิญเพื่อนนั่นเองในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยนะครับว่าจะทำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็สามารถถอนเงินได้แต่ถ้าเราอยากจะทำการถอนเงินวันละหนึ่งร้อยบาททุกวันหรือว่าสามวันถอนหนึ่งร้อย เจ็ดวันถอนหนึ่งร้อยเนี่ยก็สามารถต้องไปทำการแนะนำเพื่อนเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่ได้ถอนเงินทุกวันเนาะผมก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับครบยอดเท่าไหร่ผมก็จะทำการถอนเงินนะครับในการแนะนำเนี่ยทุกคนสามารถทำได้ไม่จำเป็นต้องมีช่อง YouTube หรือว่ามีผู้ติดตามหลักหมื่นหลักพันหลักแสนหรือว่าหลักล้านคนเราก็สามารถทำการแนะนำได้ในการแนะนำนะครับผมอยากจะให้ทุกคนเริ่มต้นจาก Facebook นะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยมี Facebook อยู่แล้วกันทุกคนนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยเล่น Facebook กันอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถนำไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวได้ไม่ว่าจะทำเป็นโพสต์ลงในส่วนของ Facebook หรือว่าทำเป็นแฟนเพจของตัวเองหรือว่ากลุ่มขึ้นมานะครับก็เอาไปโพสต์ลงในกลุ่มในเฟซของเราก็ได้นะครับตอนนี้กำลังเป็นกระแสก็คือ Facebook Reel นะครับก็คือหลายๆคนเนี่ยไปทำคลิป Reel ใน Facebook กันเยอะมากนะครับเราก็ลองเอาไปลงในคลิป Reel ดูนะครับในส่วนของ Facebook ก็คืออาจจะได้รายได้สองต่อเลยถ้าเราผ่านกฎในส่วนของคลิป Reel ด้วยนะครับผมก็ลองไปทำดูเนาะนะครับแล้วก็ส่งไปยังแชท Messenger ก่อนนะครับหรือว่าจะส่งเข้าไปใน ไลน์ นะครับเพื่อที่จะเอารหัสโค้ดแล้วก็ลิงก์แนะนำของเรานะครับกฎของการแนะนำเพื่อนที่เราจะได้รับคะแนนนะครับแนะนำเพื่อนสูงสุดอาจจะได้รับถึง หมื่น คะแนนต่อหนึ่งคนนะครับแต่ว่าเขาจะไม่ได้ให้เราทันทีนะเขาจะแบ่งจ่ายให้เราตามหัวข้อตรงนี้เลยนะครับมีทั้งหมดสองข้อเนาะแต่เราจะได้รับทันทีอยู่แล้วนะครับเมื่อมีคนดาวน์โหลดจากลิงก์ของเราก็คือหนึ่งร้อยคะแนนทันทีรางวัลที่เราได้รับตรงนี้นะครับ เจ็ดพันสี่ร้อยสิบสาม คะแนนนี้เป็นคะแนนที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนเนาะกดรับได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นรวมให้เราที่ด้านบนนะครับประมาณนี้นะต่อมานะครับเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแลกเงินรางวัล True Money Wallet นะครับหรือว่าของรางวัลอื่นๆเราสามารถทำการแลกรางวัลได้เลยตามความชอบของเราว่าเราอยากจะแลกรางวัลอะไรนะครับคะแนนในการแลกรางวัลเนี่ยก็ให้เราดูด้านล่างนะครับทุกรายการเนี่ยเขามีบอกว่าต้องใช้กี่คะแนนในการแลกรางวัลเนาะผมก็จะเลือกเป็น True Money Wallet นะครับแล้วก็จะทำการถอนเงินให้ดูอีกหนึ่งรอบด้วยกันเดี๋ยวผมขอลบอีเมลตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ขึ้นนะครับในช่องตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เรานะครับกรอกอีเมลนะครับของเราเองนะครับที่จะใช้ในการรับเงินรางวัลเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับตรงนี้เนี่ยก็คือเขาจะจัดส่งของรางวัลเข้าทางอีเมลให้เราเหมือนกับผมที่ทำการเติมให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับก็คือการเติมผ่านอีเมลเนาะให้เราใส่อีเมลอะไรก็ได้นะครับที่เราสามารถเข้าไปดูในอีเมลนั้นได้นะครับอย่าใส่อีเมลที่เราไม่สามารถล็อกอินอีเมลได้เนาะเพราะว่าถ้าเรากรอกไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถเช็คอีเมลได้เราก็จะไม่สามารถเติมเงินเข้า True Money Wallet ได้นั่นเองนะครับคะแนนที่ใช้ในแรกเนี่ย สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบห้า คะแนนซึ่งแต่ละครั้งในการแลกนะครับบางคนก็อาจจะแลกที่ สี่หมื่นแปดพัน บางคนก็อาจจะแลกที่ สี่หมื่นหกพัน หรือว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับเพราะว่าแต่ละรอบบางครั้งคะแนนเนี่ยมันก็มีเพิ่มมีลดนะครับผมอันนี้ผมก็จะแลกอีกหนึ่งครั้งแล้วกันเนาะเป็น True Money Wallet หนึ่งร้อยบาทนะครับกรอกอีเมลลงไปแล้วก็กดซื้อกดบันทึกไว้เลยนะครับกดซื้อได้เลยนะนะครับพอเราแลกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่ประวัติการแลกเงินนะครับจำนวนหนึ่งร้อยบาทแล้วก็รอการตรวจสอบนะครับได้ทำการแลกไปในวันที่สี่อ่าวันที่เจ็ดเดือนแปดนะก็รับล่าสุดไปก็คือวันที่สี่เดือนแปดนะครับผ่านมาสามวันนะก็ทำการแลกอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ประมาณนี้ในการแลกเงินรางวัลเมนูที่สามนะครับเป็นการตั้งค่านะครับบัญชีเนาะเราก็สามารถมาดูรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับส่วนหน้าหลักตรงนี้นะครับก็จะเป็นการรับในส่วนของคะแนนนะครับโบนัสนี่รับได้ทุกวันนะสิบเจ็ดหรือสิบห้าชั่วโมงนะครับโครงการยี่สิบห้าคะแนนการทำแบบสำรวจตอบคำถามนะครับนี่ครับหลักพันนะแล้วก็ทำได้ไอ้ยี่สิบห้าคะแนนเนี่ยทำง่ายที่สุดละนะครับโบนัสนะครับผมรอเวลาอีกสิบเจ็ดชั่วโมงยี่สิบเอ็ดนาทีถึงจะกดรับได้ยี่สิบห้าคะแนนนะครับแล้วก็กดทำได้เลยเพราะว่ามันเป็นการทำโครงการที่ง่ายที่สุดแล้วเราก็กดเลือกตามชื่อนะครับนี่ครับผมเราจะได้รับคะแนนโบนัสสองคะแนนนอกจากการทำโครงการผลไม้ชนิดนี้มีชื่อว่าอะไรอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเสาวรสนะโอเคนะครับถูกต้องนะได้รับมายี่สิบห้าคะแนนนะครับแล้วก็โครงการสัตว์นะครับทุกรูปเนี่ยอาจจะเป็นรูปสัตว์ทั้งหมดเราก็เลือกแล้วเราก็กดส่งได้เลยง่ายๆแค่นี้นะทุกคนลองเข้ามาทำลองเข้ามาเล่นดูนะครับก็เก็บคะแนนสะสมเพิ่มเติมแล้วก็แลกเงินเข้า True Money Wallet ได้เลยหลายๆคนเนี่ยชอบถามว่าต้องใช้เวลากี่วันถึงจะได้เงินหนึ่งร้อยบาททำเงินนานไหม อันนี้เนี่ยผมก็ตอบไม่ได้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีเวลาว่างเท่าไหร่ และก็ความสามารถของแต่ละคนในการใช้งานเนี่ยไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ทำเป็นประจำแล้วก็อาจจะใช้เวลาน้อยกว่าคนที่เขาเริ่มครั้งแรกนะครับ บางคนเริ่มครั้งแรกก็อาจจะใช้เวลาเป็นเดือนนะครับ เพราะว่ายังจับทางไม่ได้ แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็สามารถลงมือทำกันได้เลย เพราะว่ามันทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับ ก็ลองไปทำดูว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถมากน้อยแค่ไหนในการทำเงินตรงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ